ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านบนเขื่อนบางพระชลบุรีนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ผมนี่ครับ ก็มี แต่ละคนก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศด้านล่าง ตอนนี้จอดรถไว้ด้านล่างนะครับ ผม ก็จะมีบันไดเดินขึ้นมานะครับ ผม นี่ครับ มีบันไดเดินขึ้นมานะจะให้ดูด้านบนเขื่อนนะครับ ก็จะมี แต่ละท่านก็จะมาถ่ายรูปบรรยากาศตอนเย็นนะครับ วันหยุดนะครับ ผม ให้ดูด้านบนนะครับ บรรยากาศเย็นสบายมากนะครับ ผม นี่ครับ เป็นที่ออกกำลังกายนะครับ ผม ก็สามารถเดินเล่น ชิวๆนะครับ ผม พา ท่านเดินเล่นนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศด้านบนเย็นสบายมากนะครับผมลมพัด นะครับ ก็จุดที่เห็นอยู่ก็ จะเป็นจุดถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับผมถ้าใครแต่งงานอะไรก็จะมาถ่ายณจุดตรงนี้นะครับผม นี่ครับป่าหญ้าป่าอะไรนะครับผมคนจะมาถ่ายกันชอบมาถ่ายรูปกันเล่นกันนะครับผม